วิทยุมอหาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมดีเจโป้งอีกแล้วนะครับ ในรายการห้องสมุดวาไรตี้ช่วงชุมชนวิชาการครับ ในรายการวิทยุมอ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด สำหรับวันนี้นะครับดีเจโป้งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบัตรประชาชนชนิด Smart card มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ เป็นไงเดี๋ยวตามกันต่อเลยครับ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นเอกสารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้เฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทย เพื่อที่จะได้พิสูจน์ทราบและก็ยืนยันตัวบุคคล และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ ที่จะนำไปสู่การที่จะมีสิทธิ์ต่างๆ อาทิเช่น การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง การสมัครงาน การติดต่อธุรกิจการค้า การทำนิติกรรมสัญญา รวมทั้งการติดต่อประสานงานกับส่วนราชการหรือภาคเอกชนนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นหลักฐานที่หน่วยงานต่างๆนะครับ ใช้ตรวจสอบบุคคลเพื่อประกอบการออกหนังสือสำคัญต่างๆ เช่น บัตรประจำตัวผู้ป่วยของโรงพยาบาลนะครับ ออกใบอนุญาตขับขี่ หนังสือเดินทางรวมทั้งบัตรเครดิตประเภทต่างๆนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ หรือบัตร Smart card ซึ่งเกิดขึ้นจากแนวคิดที่จะให้ประชาชนน่ะมีบัตรเพียงใบเดียว ใช้แทนบัตรทุกประเภทที่ออกโดยหน่วยงานรัฐได้นะครับ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการพกพาและประหยัดค่าใช้จ่ายของภาครัฐนั่นเองนะครับ บัตรประชาชน Smart card เนี่ยเรามีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าสี่แปด นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ ปีหลังจากนั้นคนไทยทุกคนก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ถือบัตร Smart card กันหมดแล้ว บัตรประชาชน Smart card เนี่ยเป็นบัตรที่กรมการปกครองมีหน้าที่ในการรับผิดชอบออกบัตรแสดงตน แล้วก็ปรับปรุงเทคโนโลยีของบัตรให้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงการใช้งานบัตรแบบ Smart card ซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่แบบหนึ่งของประเทศไทยแทนระบบเดิมนะครับ บัตรชนิดใหม่นี้ทำให้ประชาชนสามารถไปติดต่องานราชการโดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว แล้วก็ไม่ต้องใช้สำเนาต่างๆ เตรียมไปให้เจ้าหน้าที่รัฐดูนะครับ อันนี้ก็คงต้องเป็นความร่วมมือของทุกส่วนราชการ แล้วก็ภาคเอกชนทั้งหมดนะครับ ในการที่จะปรับปรุงระบบให้รองรับการปฏิบัติงานโดยให้สามารถใช้เครื่องอ่านบัตร Smart card เนี่ยที่ติดตั้งกับระบบคอมพิวเตอร์ของตัวเองอ่ะรองรับการอ่านข้อมูล จากบัตรตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนั้นได้นะครับ รวมไปถึงการที่ประชาชนเนี่ยจะสามารถนำบัตรประชาชนเนี่ยไปใช้นอกหน่วยงานราชการได้อีกด้วยนะครับ เช่นไปติดต่อธนาคาร ติดต่อในเรื่องการสมัครงาน ซึ่งในอดีตนะครับก็จะต้องนำสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาใบเปลี่ยนชื่อไปติดต่อทำธุรกรรมนะครับ พอเปลี่ยนบัตรประชาชนให้กลายเป็นบัตรแบบ Smart card กรมการปกครองก็ได้นำข้อมูลของประชาชนแต่ละคนนะครับ เอาไว้ใน ไอ ซี ชิป นะครับ ซึ่งมันมีอยู่ในบัตร Smart card เนี่ยเพื่อรองรับการไปทำนิติกรรมสัญญาหรือการติดต่อเรื่องต่างๆในภาคเอกชนนะครับ ระบบนี้สามารถป้องกันการสวมสิทธิ์ของเราได้นะครับ ไม่มีใครที่จะมาปลอมแปลงบัตรประชาชนที่เป็นของเราได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยรักษาบัตรประชาชนของเราเอาไว้ให้ดีนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้แสดงถึงความเป็นคนไทย และก็ได้รับการบริการต่างๆจากภาครัฐนะครับ ปัจจุบันข้อมูลในไมโครชิปนะครับที่ฝังอยู่บนบัตร Smart card เนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆอันได้แก่นะครับ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลสาธารณะนะครับ แล้วก็ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ทั่วไปนะครับ เช่นวันเดือนปีเกิดนะครับ สถานที่อยู่และ ข้อมูลส่วนตัวซึ่งจะเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับความยินยอมจากเจ้าของบัตรเท่านั้นนะครับ เช่น ทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่า การเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ การเกณฑ์ทหาร ประวัติการศึกษา โรงพยาบาลที่เจ้าของบัตรนั้นมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ เป็นต้นนะครับ หลังจากนี้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน Smart card ใบเดียวก็จะสามารถติดต่อรับบริการจากหน่วยงานภาครัฐได้ในทุกขั้นตอนแล้วนะครับ กรมการปกครองเขาจัดทำระบบฐานข้อมูลทะเบียนกลาง พร้อมเชื่อมโยงข้อมูลส่วนราชการต่างๆ รวมกันแล้วก็ สองร้อยหกสิบแปด หน่วยงานนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการจากหน่วยงานภาครัฐ บัตรประจำตัวประชาชนแบบ Smart card ใบเดียวเนี่ยก็สามารถไปติดต่อรับบริการต่างๆได้โดยไม่ต้องไปถ่ายเอกสารนะครับ เป็นการลดค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเองด้วยนะครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อข้อมูลของบัตรประจำตัวประชาชนแบบ Smart card เนี่ยยังทำให้สามารถตรวจสอบข้อมูลของประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความถูกต้องแม่นยำช่วยลดขั้นตอนและระยะเวลาในการประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับ ส่วนด้านการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลในบัตรประจำตัวประชาชนนั้นเนี่ยกรมการปกครองได้ บริหารจัดการข้อมูลด้วยวิธีที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ ทั้งระบบ เช่นการควบคุมป้องกันการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็การบุกรุกระบบสื่อสารที่ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ พร้อมกำหนดการเข้าถึงข้อมูลตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ละคนนะรวมถึงการเก็บบันทึกข้อมูล การเข้าถึงข้อมูลให้สามารถ กลับมาตรวจสอบได้ในภายหลังนะครับ ตลอดเวลาเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน จนมั่นใจได้ว่าบัตรประจำตัวประชาชนแบบ Smart card เนี่ยที่ทางราชการออกให้เป็นบัตรที่มีความถูกต้องและปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบัตรประชาชนชนิด Smart card เนี่ยครับดีเจโป้งก็ได้เห็นประกาศเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองนะครับ โดยนายสมยศพุ่มน้อยนะครับ ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้ลงนามคำสั่งด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เรื่องประกาศกรมการปกครองในการยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูป เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ เพื่อรองรับการเป็นรัฐบาลดิจิทัลนะครับ ประกอบกับมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการอำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชนด้วยการเรียกสำเนาเอกสารที่ทางราชการออกให้จากประชาชนนะครับ ก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ลดภาระด้วย ขอให้จังหวัดแจ้งหน่วยงานบริการประชาชนในสังกัดกรมการปกครอง ไว้ให้ปฏิบัติตามประกาศของกรมการปกครอง เรื่องยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านอย่างเคร่งครัด พร้อมกับทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าบัตรประชาชนในยุคนี้มีความสำคัญมากนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการดูแลรักษานะครับ แล้วก็การทำความสะอาดเจ้าตัวบัตรประชาชนกันดีกว่าครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ในปัจจุบันเนี่ยเราต้องไปติดต่อทำธุรกรรมต่างๆ กันไม่ว่าทั้งภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับ โดยใช้บัตรประชาชนเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเก็บบัตรเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะเก็บอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ ก็คือไม่ควรเก็บบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ไว้ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิสูงมากๆเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็ควรระมัดระวังนะครับ ไม่ให้มีวัสดุหนักๆนะครับ ไปกดทับตัวบัตรนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้บัตรแตกหักหรือชำรุดได้นะ แล้วก็ซองที่ใส่บัตรนะครับ สำหรับซองพลาสติกก็ควรจะเลือกเป็นแบบชนิดใสๆนะครับ ถ้าเป็นซองพลาสติก พี วี ซี ที่มีสีปนอยู่ด้วยนะครับ เวลาเราใช้เป็นระยะเวลานานๆนะสีนั้นอาจจะหลุดลอกมาติดกับตัวบัตรของเราได้นะครับ สำหรับปัญหาในการใช้บัตรแบบ Smart card นะครับกับเครื่องอ่านบัตรนะครับโดยเฉพาะการยืนยันตัวตนกับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับในบางกรณีนะครับอาจจะเกิดขึ้นจากความสกปรกของเจ้าตัวบัตรเองนะครับโดยเฉพาะส่วนประกอบที่เป็น ไอ ซี ชิป หรือชิปการ์ดนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้นะครับว่ามันจะเป็นแผ่นทองเหลืองที่มีลวดลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับติดอยู่บริเวณหน้าบัตรของเรานะครับตรงส่วนที่เป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานั่นแหละครับพอระยะเวลาผ่านไปนานๆนะครับเกิดการสัมผัสกับเจ้าตัวชิปเอ่อโดนน้ำบ้างนะครับใส่ในกระเป๋าสตางค์บ้างนะครับบางทีมันก็จะมีคราบสกปรกนะครับฝังติดอยู่ในตัวชิปของเรานะครับทำให้เวลาเราเอาไปใช้กับเครื่องอ่านบัตร Smart card เนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลออกมาได้สะดวกนะครับหรือบางทีอ่านไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมีวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆให้คุณผู้ฟังนะครับได้ลองนำไปใช้ดูนะวิธีการก็คือเอายางลบดินสอเนี่ยครับโดยเฉพาะยางลบที่เป็นยางลบแท่งๆนะครับจะจับถนัดมือมากกว่ายางลบที่ติดอยู่กับปลายดินสอนะครับวิธีการก็เอาบัตรประชาชนของเรานะครับวางไว้บนโต๊ะนะครับแล้วก็ใช้ยางลบนะครับลบตรงส่วนที่เป็นคราบสกปรกที่เกาะอยู่บนชิปของเรานะครับค่อยๆลบออกไปเรื่อยๆนะครับจนทองเหลืองจากเดิมที่มันมีลักษณะขุ่นนะครับลบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมันวาวขึ้นนะครับเสร็จแล้ว พอเราดูด้วยสายตาแล้วรู้สึกว่ามันสะอาดใสขึ้นนะครับเราก็หา แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ครับชุบสำลีแล้วก็เช็ดอีกทีหนึ่งครับเช็ดไปบริเวณหน้าบัตรเลยนะครับรวมตรงส่วนที่เป็นรหัสแท่งบาร์โค้ดด้วยนะครับให้สะอาดขึ้นนะครับจากนั้นคุณผู้ฟังลองเอาไปใช้กับตู้ เอ ที เอ็ม หรือเครื่องอ่านบัตร Smart card อีกทีนะครับผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่นะครับจะสามารถใช้งานได้กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับที่เอามาฝากคุณผู้ฟังกันครับ สำหรับกรณีที่คุณผู้ฟังมีบัตร ประจำตัวประชาชนแบบ Smart card ที่ชำรุดเสียหายอาจจะแตกหักหรือว่าชิป หลุดไปบางส่วนนะครับก็คงจำเป็นจะต้องไปทำใหม่นะครับโดยที่ปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเขาเชื่อมโยงกับระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ไปทั่วประเทศแล้วนะครับสามารถไปทำบัตรที่สำนักงานทะเบียนที่ไหนก็ได้นะครับใกล้ๆบ้านเรานะครับจะเป็นเทศบาลที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะเดินทางไปสะดวกนี่ก็ไปได้นะครับหรือบางจังหวัดนะครับเขาก็จะมีเคาน์เตอร์บริการอยู่ในห้างสรรพสินค้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างบิ๊กซีหรือเซ็นทรัลนะครับส่วนในตอนที่คุณผู้ฟังจะไปทำบัตรใหม่แทนบัตรเก่าที่ชำรุดนะครับก็ควรเอาหลักฐานที่เป็นบัตรประชาชนนะครับติดตัวไปด้วยนะครับรวมถึง บัตรที่แสดงตัวตนของเรานะครับ เช่นใบขับขี่หรือบัตรนักศึกษานะครับ เผื่อในกรณีที่เราทำบัตรหายแล้วก็ไปทำบัตรใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะสแกนลายนิ้วมือของเรานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ถ้าไม่สามารถตรวจสอบลายนิ้วมือได้นะครับ ก็จะได้เอาบัตร ที่ทางหน่วยงานราชการออกให้ แล้วก็มีรูปถ่ายของเราอยู่ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยืนยันตัวตนของเรานะครับ ส่วนถ้าสแกนแล้วระบบมันเชื่อมโยงกันครับ ก็สามารถที่จะทำบัตรประชาชนใหม่นั้นได้เลยนะครับ ครับ คุณผู้ฟังครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับบัตรประชาชนแบบ Smart card นะครับ ที่ดีเจโป้งไปหาข้อมูล แล้วก็มาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ สำหรับห้องสมุดคุณหญิงหลง หรือสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงของเรานะครับ ก่อนหน้าที่จะปิดบริการอันเนื่องมาจากสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทางห้องสมุดคุณหญิงหลงนะ ก็ให้บุคคลภายนอกนะครับ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกห้องสมุดนะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการห้องสมุดได้โดยการใช้บัตรประชาชนลงทะเบียนเพื่อขอซื้อคูปองเข้าใช้บริการนะครับ ก็เป็น นวัตกรรมอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถบันทึกข้อมูลของผู้ใช้บริการที่ไม่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของเราได้นะครับ โดยการดึงข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่อยู่ในชิปของบัตร Smart card เนี่ยนะครับ เอามาเก็บไว้ในฐานข้อมูลของเรานะครับ เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ในการติดตามผู้ใช้บริการเหล่านี้ในภายหลังได้นะครับ รวมถึงเราจะได้ข้อมูลในส่วนที่เป็นลูกค้าภายนอกนะครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อคูปองเข้ามาใช้บริการก็จะเป็นนักเรียนมัธยมนะครับ อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึงอายุ สิบแปด ปีนะครับ จะเข้ามาใช้บริการห้องสมุดนี้เยอะมากนะครับ ในช่วงที่ห้องสมุดเปิดให้บริการนะ ซึ่งต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คาดเดาได้ว่ากลุ่มลูกค้าบางส่วนเหล่านี้นะครับ ก็จะกลับมากลายเป็นลูกค้าหลักของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เขาเหล่านั้นได้จบการศึกษาจากชั้นมัธยม แล้วก็เข้าสู่การศึกษาในระดับอุดมศึกษา พูดถึงเรื่องการซื้อคูปองเข้าห้องสมุดครับ ในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ มีทางเลือกใหม่นะครับ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ คือเราจะสามารถที่จะใช้ คิว อาร์ Code นะครับ ที่ได้จากการถ่ายรูปของมือถือนะครับ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนแล้ว แล้วก็ทำการซื้อคูปองแล้วนะครับ แล้วจึงนำเอา คิว อาร์ Code นั้นนะครับ มาเข้าห้องสมุดฮะ แล้วก็รวมถึงการออกจากห้องสมุดนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ผู้ใช้บริการจากภายนอกนะครับ จะมีส่วนช่วยทำให้ เราลดการใช้กระดาษนะครับ แล้วก็ตอบสนองกับนโยบายของห้องสมุดในเรื่องของ Green Office Green Library ด้วยนะครับ สำหรับเที่ยงนี้นะครับ ดีเจโป้งนะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุมอหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด พี เอส ยู Broadcast